อายุแค่ 13 ก็รู้เรื่องพวกนี้แล้วเหรอ คือวันนี้ผมมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง คือหลายคนเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าครอบครัวที่แบบร่ำรวยระดับสุดยอดเนี่ย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า ultra rich เนี่ยเขาสอนลูกกันยังไง วันนี้ผมก็เลยอยากจะชวนมาลองฟัง 7 อย่าง ก็คือสิ่งที่ลูกคนรวยเนี่ยเรียนรู้ตั้งแต่อายุแค่ 13 ว่าคล้ายหรือต่างจากที่เราสอนลูกยังไง แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนมีลูกเราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ อย่างแรกคือมูลค่าสุทธิสำคัญกว่ารายได้ คือลูกคนรวยเนี่ยไม่ได้ถูกสอนให้ไล่ตามเงินเดือน 7 หลัก แต่ถูกสอนให้สะสมสินทรัพย์ที่ไม่ใช่รายได้ อย่างที่ 2 คือสินทรัพย์เนี่ยไม่ได้มีแค่หุ้นกับคอนโด มันมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะ ข้อ 3 การปกป้องเงินต้นเนี่ยสำคัญกว่าผลตอบแทนสูง แต่ว่าเสี่ยงในการเสียเงินต้น คือเป้าหมายสูงสุดเนี่ยไม่ใช่รวยเร็วที่สุด แต่ว่าคือรวยยังไงแล้วไม่ต้องไปเสี่ยงเริ่มใหม่ ข้อ 4 ครอบครัว Ultra Rich เนี่ยจะรู้เรื่องของสภาพคล่องรวมถึงการควบคุมกระแสเงินสดได้ดี คือก่อนลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยคนกลุ่มนี้จะถามตัวเองก่อนว่าไอ้ที่เขาลงทุนเนี่ยมันจ่ายผลตอบแทนให้เขาแม้ขณะเวลาเขาหลับหรือเปล่า ข้อ 5 เวลาเนี่ยคืออาวุธลับที่คนกลุ่มนี้รู้ว่าเวลาเนี่ยสร้างอิทธิพลได้สร้างผลตอบแทนได้ ไม่ใช่แค่เรื่องของดอกเบี้ยทบต้น ข้อ6เนี่ยอารมณ์กับเงินเนี่ยต้องแยกกัน คือก็ถูกฝึกให้คิดไม่ใช่แบบเจออะไรที่เหมือนผลตอบแทนสูงมากๆ แล้วตื่นเต้นไปตามกระแส ข้อ 7 ครอบครัวคนกลุ่มเนี่ยโตมากับสภาพแวดล้อมที่สอนเรื่องเงิน โดยแบบไม่ต้องเข้าคอร์สการเงินเนี่ยแต่ว่าการใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยลูกของคนกลุ่มเนี่ยก็จะซึมซับเข้าไปตลอดเวลา พอฟังทั้งหมดจบแล้วฟังแล้วอาจจะงงๆกันใช่ไหมครับ ผมเองก็ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างงงๆบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสอนที่แบบหลายคนอาจจะไม่ชินอาจจะดูแปลก แต่การสอนของแต่ละบ้านเนี่ยก็แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าบ้านนั้นเนี่ยอยากให้ลูกโตไปเป็นอะไร แล้วอย่างบ้านของคุณล่ะ มีเทคนิคยังไงบ้างในการสอนลูกก็มาแชร์กันในเม้นต์ครับ